กลางคืน รถซีวิกสีดำพุ่งบนถนนป่ามืด มีกลุ่มหมอกลึกลับล้อมรอบ รถเหวี่ยงเล็กน้อยจากแรงถนน ทุกคนในรถตึงเครียด มือกุมที่จับ หัวใจเต้นแรง
รถเลี้ยวหลบหลีกควันลึกลับที่ขวางทาง เพื่อนด้านหลังยื่นตัวเกร็งและจับเบาะด้วยความหวาดกลัว
รถกระแทกหลุมกระทันหัน ทั้งสี่คนตัวแข็งและเกร็งเต็มแรง น้ำเสียงกรีดร้องเบาๆจากความตกใจ
รถพุ่งต่อไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนเกร็งและกอดกันกลม ความเร็วและแรงเหวี่ยงทำให้บรรยากาศตึงเครียดขึ้น
มองเห็นแสงไฟสว่างจากถนนด้านหน้า ความหวาดกลัวคลายลงเล็กน้อย แต่ทุกคนยังระแวดระวัง และจับพวงมาลัยหรือเบาะแน่น
รถดับ ทุกคนลงมาดูรอบตัว บรรยากาศมืดและน่ากลัว เสียงลมและใบไม้เพิ่มความตึงเครียด
ลมพัดแรง เสียงใบไม้และต้นไม้ดังทุกด้าน ทุกคนเกร็งและระแวดระวัง พยายามประคองตัวในความมืด
ทุกคนยืนรอบรถ คนขับพยายามสตาร์ทรถ ทุกคนเริ่มมองรอบๆ เผยเห็นสุสานมืดสลัว ความมืดและหมอกทำให้ทุกสายตาจับจ้องรอบตัว
รถสตาร์ทติด ทุกคนถอนหายใจโล่งใจ รีบขึ้นรถและเตรียมมุ่งหน้าต่อ ในใจคิด พวกเราต้องไปให้พ้นจากความน่ากลัวตรงนี้สักที
ทุกคนอยู่บนรถอย่างระแวดระวัง ถนนมืดและเปลี่ยว เสียงหมอกและต้นไม้เพิ่มความลุ้นระทึก กลัวที่จะต้องเจอสิ่งแปลกๆบนถนนเส้นนี้อีก
รถผ่านร้านค้าที่เคยเจอ ลุงอธิบายว่า ถนนเส้นนั้นไม่ควรใช้ ให้ไปเส้นทางใหม่ตามที่ลุงบอก เพราะทางนั้นมันคือ ทางผีผ่าน ทุกคนฟังอย่างตั้งใจและเริ่มปรับทิศทาง
ขับรถออกมาไม่นานก็ถึงถนนใหญ่ พวกเขามาจอดรถที่ปั๊มสว่าง ทุกคนกอดกัน เพราะรอดมาได้ ความโล่งใจและเหน็ดเหนื่อย หลังจากผ่านความตึงเครียด